ไก่ อาหารทะเล กุ้ง ปลา ขนมเข่ง ธูป กระดาษเงินกระดาษทอง อะไรเนี่ย ขนมถ้วยฟู
เดี๋ยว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 
ส้ม ฮะ
ไม่ต้องบ่น
มันเยอะอะจะไปหาซื้อหมดยังไงเนี่ยแล้วทำไมแม่ไม่มาซื้อทำไมต้องเป็นฉันด้วย แล้วเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนคุณกมลพร
ฮะ
เราอยู่ที่นี่แมคโครครับคุณกมลพร
ค่ะ
อันที่คุณบอกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะมีที่นี่หมดเลย
ครบจบ
ครบจบที่เดียว
ฉันไม่ต้องไปแบบเดินวุ่นวายหลายสิ่ง
ใช่โดยเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนนะฮะอาซิงเจียอยู่อีซิงนี่ฮวบชา
ค่ะ
ย อ่างเปาตัวตัวกาย
ตัวตัวไกด์แต่ตอนนี้ปวดหัวการซื้อของมากเลยยังไงเนี่ย อุ้ยแต่ของอลังการมาก
คืออาณาจักรใหญ่มากซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างรู้แต่ว่ามีครบหมด
ค่ะ โอ
ต้องไปหาผู้ที่ดูแลอาณาจักรแห่งนี้
้ ค่ะ
สวัสดีครับพี่ตุ๊กคร
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
ับ
ตุ๊กค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเก๋คุณเคนโดมาแต่เช้าเลย
ฮะ
รบกวนอีกหนึ่งเทศกาลคราวที่แล้วก็มา
ยินดีค่ะ ยินดี ปีนี้กล้วยเราก็สวยมากนะคะ แล้วราคาไม่
โอ
อืม
แพง้
เก้าสิบเก้าบาท
จำได้ไหมคะ
คุณผู้ชมหวีใหญ่มาก
เอ่อ รอบรอบที่แล้วนี่ราคาร้อยกว่าบาทรอบนี้ไม่ถึงร้อยนะคะ
ใช่ เลขสวยด้วยค่ะพี่เก้า
ฮะ
เลขเก้าเก้านะคะค่ะ
สิบเก้าค่ะ
อืม
เราก็เพิ่มสินค้าที่เอามาขายแค่ช่วงตรุษจีนเนี่ยอีกกว่าสามร้อยตัว
อืม
ว้าวค่ะ
นะคะอีกเยอะเลย ขออนุญาตแนะนำคุณเอกรัตน์นะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีคร
ผู้จัดการสาขาคุณ
สวัสดีค่
ับ
เอกรัตน์ก็อุตส่าห์กรุณาจัดโต๊ะ
ะ
ฮะ
เครื่องไหว้ไว้ให้เราดูเป็นตัวอย่างนะคะ
อ๋อ
ฮะ
เนี่ยค่ะปกติ
เชิญค่ะ
ลูกหลานชาวจีนก็ต้องทำตามประเพณีที่ครบ
ค่ะ
ครับ
ถ้วนนะคะตรุษจีนนี่ถือว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีนก็ว่าได้นะคะเนี่ยค่ะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เรื่องของความครบนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดอาหารสดหรือชุดของคาวนี่ก็จะเห็นไก่เห็นเป็ด
ค่ะฮะ
หมู นะคะแล้วก็จะมีที่นี่จะมีปลามีกุ้งด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานผลไม้เครื่องไหว้ที่เป็นกระดาษนะคะเครื่องไหว้กระดาษสำหรับเทศกาลตรุษจีนมีครบหมดเลยนะคะนอกจากเรื่องครบแล้วต้องถูกต้องตามประเพณี
อืม ครับ ฮะ
ที่สำคัญก็คือปีนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็สุขอนามัยตอนนี้ใครๆก็กังวลเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อเรื่องอะไรพวกนี้เราก็เริ่มเพิ่มสินค้าประเภทที่มีการพัฒนาให้สะดวกมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หยิบจับกันน้อยลงนะคะ
อื
ฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นสินค้าที่พร้อมทานแช่แข็งมาเลยต้องบอกว่าอย่างนี้เนี่ยนะคะเขามีสองชั้นนะคะเนี่ยถุงนอกกับถุงใน
ม ค่ะ ค่ะ
อ่าเวลาจะเอาไปใช้ก็แค่ตัดถุงนอกออกก็เหลือถุงในแล้วก็เอาไปจุ่ม
อ๋อ ค่ะ
ในน้ำร้อนนะคะสัก
อืม
อืม
พักหนึ่งห้านาทีสิบนาทีก็จะได้ปลาตัวสวยออกมาเลย
ครบครันจริงๆที่นี่ พี่ตุ๊กบอกว่าเหมือนแบบมีสามครบในที่เดียว
ใช่ค่ะเมื่อกี้เราเล่าไปแล้วนะคะเรื่องครบแรกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครบตามประเพณีอยากได้อะไรก็เจอนะคะครบที่สองก็คือสะดวกแล้วก็มั่นใจในเรื่องความสะอาดปลอดภัย
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่สามที่สำคัญช่วงนี้เศรษฐกิจหลายๆคนก็ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบกันเยอะนะคะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีปีนี้เราก็ไปทำวิจัยนะคะกับลูกค้าเกือบ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย คนก็พบว่าทุกคนเนี่ยยังคิดว่าเรื่องไหว้นี่ยังจำเป็นต้องทำ
อ
อืม
แต่ว่าเอ่ออย่างไรก็ดีให้ราคามันเหมาะสมนะคะก็มีการจัดชุดเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นตัวอย่าง
ืม ฮะ
ค่ะ
ชุดผลไม้เก้ามงคล
อืม ถ้าเราเกิดว่ามา มาปุ๊บแบบเราคิดอะไรไม่ออก เรามาดูบนโต๊ะนี้ แล้วไปหาตามแต่ละจุดคือทั้งหมดเนี่ยคือมีที่แมคโครหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีครบหมดเลยฮะตอนนี้คือเรามองคำนึงในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ค่ะ
ฮะ
โดยเฉพาะในชุดของเป็นเซตอย่างเงี้ยฮะลูกค้าจะสะดวกมากขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างอย่างบางบางที่เนี่ยเขาจะไหว้หลายจุดเนี่ยฮะแทนที่ว่าจะต้องซื้อจำนวนเยอะเขาซื้อเป็นชุดไปวางไปวางก็จะได้ครบตามอ่าตามอ่าหลักการที่ที่ทางคนจีนเขาใช้กันเนี่ยฮะในใน
ค่ะ ค่ะ โอ
ตามประเพ้ณี
ครับ
ค่ะ แล้วแล้วเห็นว่ามีการจัดตัวอย่างแบบทั้งขนมทั้งผลไม้ที่ให้เป็นแบบลักษณะถูกต้องตามวัฒนธรรมเลย
ตามประเพณีค่ะเมื่อกี้ลืมแนะนำไปกลุ่มซาลาเปานะคะก็เราก็มีทั้งซาลาเปาที่แบบทำเป็นรูปผลไม้มงคลอ่าอันนั้นซาลาเปาส้มทองซาลาเปาซิ่วท้อ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้รู้จักคุณภัควัฒน์ค่ะ
ปีนี้เราถึงได้แนะนำสินค้าที่เขาเรียกว่าพร้อมสำหรับลูกค้าที่จะนำไปไหว้นะครับสะดวกสบายนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดผลไม้เก้ามงคลด้วยราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อื้อหือถูกมากจริง
เรายังมีชุดเรายังมีชุดผลไม้ห้ามงคลนะครับ
เนี่ ยชุดใหญ่ๆนี่เลยค่ะ
ๆครับ
ค่ะ
มีให้เลือกกันสี่แบบอันนี้ชุดห้ามงคลจะถูกลงไปอีกก็คือราคาแค่ชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส้มไทยส้มนอกหรือว่าเป็นแอปเปิลที่ปกติเป็นสินค้าสำคัญที่ทางลูกค้าจะซื้อไปไหว้เนี่ยเราจะจัดเป็นชุดเป็นเซตให้สะดวกสำหรับลูกค้าที่จะยกไปได้เลยซึ่งเราการันตีนะครับว่าคุณภาพของเราเนี่ยสวยทุกลูกนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ชิมแล้วอร่อยมากใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ช่วยเกษตรกรไทยด้วยค่ะ
ชุดไหว้มงคลเฮงเฮงเฮงของเรานะครับเป็นสินค้าใหม่แกะกล่องของทางแมคโครสำหรับปีนี้เลย
อืม
อืม
นะครับสินค้าของเราเนี่ยพร้อมที่จะนำไปไหว้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพร้อมทานได้ทันที
ค่ะ
ครับ
บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกอย่างดีโดยที่เรามีหลากหลายชนิดประเภทสินค้าให้เลือกเลยไม่ว่าจะ
อืม
ครับ
เป็นเป็ดพะโล้ไก่ต้ม
ค่ะ
อืม
นะครับแช่แข็งซึ่งอันนี้จะมาพร้อมกับน้ำจิ้มแล้วก็เครื่องในอยู่ในชุดอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
อ๋อ
มาพร้อมน้ำจิ้ม
นะครับพร้อมทานได้เลยหลังจากไหว้เสร็จนะครับ
คือครบเลย
มีเครื่องในด้วยมีเครื่องในด้วย
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรายังมีประเภทอื่นอีกก็คือเช่น หมูสามชั้นต้มพะโล้นะครับหรือ
ค่ะ
อืม
ว่าจะเป็นปลากระพงทองนึ่งแช่แข็งนะครับเป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ
เลือกจับจ่ายใช้สอยได้เลยก็นี่คือเป็ด
แล้วเป็ดฮะ
อ่า
พะโล้นะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่า
สองร้อยแปดสิบแปดบาทเธอตัวใหญ่มาก
ถูกมาก ต้มเรียบร้อยทุกอย่างสามารถที่จะ
มี มีน้ำพะโล้นะครับ มีน้ำจิ้ม มีเครื่องในอยู่ในชุดเรียบร้อย
ใช้ได้เลยฮะ
มีน้ำพะโล้
แล้ว
มีน้ำ
ด้วย
ครับ
พะโล้ด้วย
มีน้ำพะโล้ด้วยและน้ำจิ้มด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาละ
อันนี้คือไก่ต้มครับไก่ต้มต้องมีฮะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
จะมีสามชั้นแล้วก็มีปลาเรียบร้อย
แต่
อ่
ในนี้เลยค
แต่แต่
า
รับ
ที่ชอบมากคือนี้ฮะ
มีสามชั้นด้วย
นี่คะ ปล
ปล
ปลากระพง
า
า
เนี่ยฮะคุณ
อ่
ตัวใหญ่
ผู้ชม
า
มาก
ตัวเบอเริ่มเทิมนี่ตัวเท่าไหร่ฮะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท
เธอดูสิ นี่นี่นี่อันนี้คือดีแม่เพิ่งบอกว่าไปหาซื้อมาให้ได้ซาลาเปาซึ่งต้องมีความเป็นมงคลด้วย
ฮะ
นี่
ต้องสวยด้วย
ต้องสวยด้วย
คือของไหว้เนี่ยหนึ่งอย่างอ่ะสะอาดถูกสุขลักษณะและต้องสวย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ต้องสวยเท่านั้นเลยนะฮะ เพราะมันเป็นของมงคล
อืม ค่ะ
ครับ
สวยมากครับคุณผู้ชม
สวย
ซาลาเปาแบบพรีเมียมมาก
ใช่ใช่แล้วนี่เธอทั้งถุงเจ็ดสิบห้าบาท
เออแล้วคุณคุณดูแบบเนี่ยนะฮะอันนี้อันนี้ลูกท้อนะครับ
นี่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 
อันนี้ส้ม
อันนี้ลูกส้ม
อันนี้คือส้ม
ทองส้มทองค่ะ
คุณผู้ชมดูสิ
เออ
มีทั้งลูกท้อและมีทั้งส้มด้วย
ค่ะ
คือ
นี่และอันนี้ก็เป็นซาลาเปามงคลนะมีคำพูด
ซาลาเปามงคล
เออ
มงคลอยู่ข้างหน้ามั่งมีสีสุขอ่
นี่ไง
อ่
เอ
า
าเห็นไหม
อเห็นไหม ครบครันค่ะ
เป๊ะมาก
เป๊ะเป๊ะอันนี้เป๊ะจริงก็ยังมีอย่างอื่น
ค่ะใช่ค่ะ
อีกที่แมคโครเตรียมเอาไว้แบบแน่นๆแน่นๆจริงๆปีนี้
ค่ะ ถ้าพูดถึงของไหว้ของอาหารคาวของไหว้ก็ต้องเป็ดกับไก่คุณสุกัญญาแนะนำให้เราฟัง
ครบครัน ไหนไปดูซิ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่มความหลากหลายของสินค้ากลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ไหว้ค่ะ
ค่ะ
ไก่ไทยแล้วก็เป็ด ซึ่งตามธรรมเนียมอะค่ะ ไก่เป็ดเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องในอยู่ในถุงด้วย ซึ่งตัวเป็ดไก่เนี่ยเราก็จะมีเครื่องในอยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แ
อืม
ค่ะ
ต่ถ้าเป็นตัวเป็ดนะคะเราก็จะมีเครื่องในรวมเนี่ยขายแยกต่างหาก
อืม
ซึ่งนอกจากเนื้อเป็ดไก่เนี่ยเราก็ยังจะมีเนื้อหมูนะคะซึ่งก็
ค่ะ
ฮะ
รวมทั้งมีทั้งสามชั้นแช่แข็งค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สะโพกติดหนังแช่แข็ง
อ่
ตามธรรม
โอ
า
เนียม้เนี่ยเนื้อหมูเนี่ยก็จะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวนะ ฮะ
ค่ะ
ซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเซตที่ต้องใช้ในการไหว้
อ่าเขาบอ
ครับ
ค่ะ
กว่าถ้าเป็นหมูสามชั้นเป็นสะโพกสามชั้นนี่ไหว้แล้วจะเฮงเฮง
คือ
รวยเลยค่ะเฮง
อ่า
นะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วของเขาใหญ่มากคุณผู้ชมเดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงเป็ดอาจจะมองไม่เห็นว่าเป็ดเขาใหญ่ขนาดไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูสิ
ใหญ่กว่าหน้าผมอีกอะ คือ
เป็
<laughs>
ใหญ่จริงๆ
ดนี่ตัวหนึ่งเฉลี่ยประมาณ สองจุดสี่ กิโลค่ะ
ว้าว
ตัวใหญ่มากแล้วก็
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่เองคะเนี่ย
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
กิโลกรัม
ต้องบอกหมูสามชั้นเราเห็นชั้นชัดเจนแล้วก็
ค่ะ
ใช่ค่ะคือ
ติดหนังต้องติดหนัง
ค่ะ
คือมันสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเราจะต้องมีทุกส่วนให้ครบ
ค่ะ
อืม
เพื่อให้แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
ตอนที่เราทำมาเนี่ยเราพยายามแต่งให้ชิ้นมันสวยและยวางพอดีจานโคหมูติดหนังวางทั้งสามชั้นวางเข้าไปเนี่ยรวมถึงหมึกแห้งอะไรที่วางเป็นเซตของเขาเนี่ย
ใช่
ฮะ
ค่ะ
จะออกมาได้สวยงามพอดีเลย
ใช่
แปลว่ามาที่เนี่ยคือสะดวกสบายเลยนะเพราะว่าเขาคิดให้เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
กระทั่งกระทั่งแบบพอเอาไปเข้าเตาเข้าอะไรแล้วมันหดเสร็จปุ๊บวางในถาดไหว้สวยเลย
ครับใช่ครับคือเขา
ค่ะขนาดกำลัง
เออ
ตัดมาพอดีพอดีคุณผู้ชม
ดี
อ๋อ
ค่ะ
คือพอดีไหว้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องใช้คำนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตู้ขาเห็นแบบมีทุกจุดเลย
ช่วงนี้เอ่อเรื่องสำคัญคือเรื่องความปลอดภัยและสุขอนามัยนะคะ
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเราดำเนินการเรื่องเอ่อการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยมาตั้งแต่เฟสแรกแล้ว
อือฮึ
ถึงตอนนี้ก็เกือบปีแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ทุกคนก็ค่อนข้างคุ้นชินเนี่ยลูกค้าทุกๆท่านที่เวลาเลือกหมูเลือกไก่อะไรก็ตามที่เป็นของสดที่ต้องมีการสัมผัสเนี่ยใส่ถุงมือตลอดนะเราก็พยายามจัดให้มีทุกๆที่ที่ลูกค้าจะได้สะดวกในการใช้
อา ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากถุงมือก็จะยังมีแอลกอฮอล์เจลนะคะ
อา ค่ะ เห็นว่าตัวของแม็คโครเนี่ยมีการทำความสะอาด มีการคลีนดูแลกันแบบเป็นระบบด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคำว่า Big Cleaning กลายเป็นศัพท์ใหม่ที่เราทุกคนรู้จักกันจนคุ้นเคยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ
ก็คือการเช็ดล้างทำความสะอาดอย่างท่วงที
อืม
แล้วก็มีน้ำยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ อา
นะคะทำทุกสาขาเลยค่ะ
ค่ะเออ
โดยเฉพาะช่วงที่มีระบาดเยอะๆ ซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้ก็ยังวางใจไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
Big Cleaning ยังทำกันอยู่เรื่อยๆ
ฮะ
ค่ะโอ้
นะคะ
ดีอะอืม
คือมาที่นี่อ่ะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เราจะเข้ามาแบบซื้อของจับจ่ายแบบ New Normal จริง ๆ เพราะ
อือฮึ
ค่ะ
ว่าแต่ละจุดเนี่ยอย่างที่พี่ตุ๊กบอกนะเราเน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลัก คือจะหยิบจับสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยฮะเราก็ต้องล้างมือก่อน
ค่ะ
ถ้าเป็นของสดเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือจะต้องมีการใส่ถุงมือ
ค่ะ
ค่ะ
ในทุกๆจุดเลย
ค่ะ
โซนนี้เป็นโซนที่เราจัดไว้เพื่อคนมาหาของไหว้ตรุษจีนโดยเฉพาะเลย
ค่ะอืม
ในชุดไหว้ที่นี้เราก็มีทั้งหมดเลย ทั้งชุดไหว้บรรพบุรุษชุดไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็สะดวกขึ้นคือตอนนี้ทำเป็นเซตไว้เลย
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้อาจจะต้องแยกซื้อเป็นชิ้น แต่ตอนนี้เราทำเป็นชุดมาแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
เนี่ยค่ะ
คือชุดเดียวตั้งจบเลย
อืม
แล้วนอกจากชุดไหว้กระดาษไหว้เนี่ยเราก็ยังมีเป็นพวกภาชนะอย่างพวกจานเป็นพวกอะไรสำหรับผ่าเวลาถ้าหากว่าไม่พร้อมหรือเวลาพอปีใหม่ทีหนึ่งคนจีนเขาก็จะเปลี่ยนภาชนะเปลี่ยนอะไร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะมีจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยหมดเลย
จานสีแดงตะเกียบเมื่อกี้เห็นมีครบ
นะครับ ใช่ครับ
และดีตรงไหนรู้ไหมคะ
ฮะ
ขอโทษค่ะพี่เจนหนูชอบมากนี่ บางทีอ่ะจดมาด้วยลายมือตัวเอง อ่านไม่ออก ว่าแม่ให้ซื้อกระดาษอะไรบ้าง ไม่ต้องจ้ะนี่เขาบอกเลยมีเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
ยกทั้งเซตไปเลย
ครบไหม
ฮะ
ครบมาก
อืม
ช่วงนี้ก็เทศกาลตรุษจีนนะครับ เราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาช้อปปิ้งกันที่แมคโครนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามาที่เดียวครบจบหมดเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วนะฮะคือ
ค่ะ
ค่ะ
สบายใจได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอ่ะอย่างที่บอกว่าเราก็อยู่ในช่วงของโควิด การเดินทางอะไรต่างๆ ก็ไม่ควรจะเดินทางในหลาย ๆ ที่นะครับ คราวนี้เรามาที่เดียวปุ๊บเราซื้อครบเลยใช้เวลาแป๊บเดียว
อืม ค่ะ
อยากจะให้ทั้งสองท่านนะครับ เดี๋ยวให้คุณเอกรัตน์ก่อนนะครับอวยพรนะครับแล้วก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนด้วยอ่าอวยพรแฟนๆรายการผมนะครับในช่วงของเทศกาลตรุษจีนครับ
ใช่
ครับ ก็ ก็เป็นที่ทราบกันดีฮะในในภาวะเช่นนี้นะครับ ก็อยาก ในฐานะของแบบคนจีนแล้วกันนะครับ ก็อวยพรแบบขอให้ แฟนข่าวแฟนรายการของเราทุกคนรวมถึงลูกค้าแมคโครทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มี มีภูมิต้านทานที่ดี แล้วก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายไปได้ในปีนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับ
ค่ะ โอ้
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเฮ
<laughs>
งๆๆนะครับอาเชิญพี่ตุ๊กด้วยครับ
ค่ะ
ก็ อยากจะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ปีใหม่จีน ลูกหลานจีนทุกท่าน และรวมทั้งคนที่ไม่ใช่เชื้อสายจีนด้วย ก็อยากให้เฮงๆ
ค่ะ
มั่งมีสีสุขรุ่งเรืองนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือรักษาสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ตุ๊กค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่เตี้ยค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับมาช้อปปิ้งที่แมคโครในวันตรุษจีนนี้ครบจบที่นี่ที่เดียวนะครับเราทั้งหมดหมดเวลาแล้วนะฮะลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี่ค่ะ
ะ
เฮงๆๆนะครับ
จริงๆค่ะ
สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย